เอานี่เด้เบิ่งอันสุดท้ายเบิ่งหัวใจหน่อยเอียง
79วะ
เบิ่งพระ
อันนี้เป็นเลขความดันอาจารย์นะครับนี่
ตัวสุดท้าย
หัวใจนะครับ79นะครับถ้ามา79นี่
นี่เห็นหยังนี่เห็นหยังบอกมา
ไม่ให้อาจารย์น็อตแก้บนคนเดียวดีกว่า
บอกมาบอกมาแล้วหนาคนหลายๆ
หันเขาเกตเก่าวะ
เห็นหยังใส่บัวแดง
โอ้ยโบแดงมันเยอะ
ไอ้ใส่เก้ามือมัน
โอ้ยกระบวยใส่น้ำกันแล้วเนาะ
ไอ้เห็นหยังขวดออกกู
ฟอนโบเป็น <laughs> อยากอาย
เรียนรอบสำนัก
เดี๋ยววิ่งอ้อมตำหนักอาจารย์น็อตนะครับ
7 รอบ 7รอบ
อย่ามา7 รอบต่อแต่ไอ้ย่าง2 รอบยังหอบอยู่
ไอ้เรียนเก่าหมดเลยของเขา
หันไอแลนเก้าบอลกับแลนเก้า
เอา
เอา
แล้ว
ถ้าเลขออก79นะครับบอลกับอาจารย์น็อตจะวิ่งรอบตำหนักปู่ใหญ่นะครับกี่รอบ
9
9 รอบนะครับ
คุยว่าเขา
อาจารย์น็อตบอกว่าจะพาวิ่งอ้อมตำหนักปู่ใหญ่9 รอบนะครับเพราะว่าบอลบอกว่าถ้าอาจารย์น็อตวิ่งกี่รอบบอลก็จะตามกี่รอบนะครับ วิ่งตามอาจารย์นะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองนะครับ FC ทั้งสองอาจารย์ค่ะนะครับ ทุ่ม15
คนเบิ่งอะไร
1,700
โอ้แกไปนะ โอ้นะ
เดี๋ยวแคป iPhone
ไม่เป็นไรในรอบอาทิตย์ต่อรอบเดือน
อย่ามาในรอบเดือน
รอบเดือน
ตั้งแต่เห็นมาเลย
ไม่เป็นไรในรอบอาทิตย์ต่อรอบเดือน
อย่ามาในรอบเดือน
เฮ้ยเขาเด้อ คนเมืองไหน
สวัสดีค่ะนะสวัสดีทุกคนนะครับ
เลขทูบอะไรนะครับเดี๋ยวจะให้เลขทูบนะครับอันนี้ทูบอาจารย์บอลบอกเลยเด้อที่เป็นคนที่ลงกันส่วนจุดได้ยัง
1,851คนดูนะครับ 20
จุดบนส้นหลกเดือของเลยวะ
ลายเลยก็
มึงมากันน้องจุดแล้ว มันสวย
บ่เป็นอย่างหาปูให้
จะหนึ่งใจหนึ่งเป็นเจ็ดเลย
อัน นี้ขอปูไหม อันนี้เลขทูบขอปูนะครับอาจจะไม่ตรงกันกับเลขเรานะครับตอนนี้ ดูไลฟ์ออดอะไรนี่ เบื่อกดไอ้จิ้มโทรศัพท์แล้วมันเด้งหนีไปหมดอื่นนี่ เดี๋ยวนะครับ ก็จะไล่ดูคอมเมนต์นะครับแต่มือกดโทรศัพท์แล้วมันเด้ง นั่น เอาค่อยว่ากันนะครับสวัสดีพี่ลำไยนะครับ อันค่ะนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์บอลนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเลขทูบนะครับเลขทูบอาจจะไม่ตรงกันกับใบแนวทางนะครับแต่ว่าอันนี้บอลขอองค์ปู่อนันตนคราชนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นเลขธูปบอลนะครับไม่ใช่ของอาจารย์น็อตนะครับ ออนอตตี้คือผอมๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับอย่าท้วงอาจารย์นะครับเดี๋ยวอาจารย์เครียด <laughs> ถ้าว่าผอมนี่เครียดเลยนะครับอาจารย์รวมพลัง97ต้องมาค่ะนะครับเหนื่อยไหมคะ อาจารย์น็อตน่าจะเหนื่อยนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับแต่ว่าบอลนอนเป็นเวลานะครับ ธูปอะไรคะเดี๋ยวแคปหน้าเตรียมตัวแคปหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นเลขธูปของบอลนะครับ หนองบัวนอกเดี๋ยวไปหาค่ะเลขธูปอาจารย์ทั้งสองค่ะ ของไอ้ปล่อยเรามานะเลขธูป
เขาหูมันแล้ว
เขาหูไปแล้ว อันนี้ของบอลเพิ่งปล่อยวันแรกนะครับ อ๋อสุดยอดมากค่ะนะครับ9ก็อั้นค่ะ7ก็อั้นค่ะทุกตัวเลยนะครับ วันนี้เลขธูปบอลเพิ่งปล่อยเป็นวันแรกนะครับเลขธูปบอลได้201นะครับ1กับ7ตัวเดียวกันนะครับสามารถเอาไปแปลงได้นะครับ ไปไหว้ปู่วันที่13กลับมาบ้านปุ๊บมาเข้าฝันบอกให้ซื้อ15เราถูกหวยลาวล่าง15ขอบคุณปู่ค่ะนะครับ พรุ่งนี้ถ้าออก79ถ้าได้เยอะๆจะพาน้องวิวไปลำใส่ชุดสีชมพูนะครับขอให้ปังนะครับขอให้มาล่าง79ก่อนเลย บนยัง92หมดหรือเสียเอาล่าง92ก่อน
ร่างก่อนสองก่อนสองให้ขออ้าง
ไอขอล่างอาจารย์น็อตบอกว่าขอล่าง92ก่อนนะครับ ค่อยไปเอาบน 97
ไว้เอา 197ให้ก็ได้
ค่อยเอา197ให้ก็ได้ไปเซ็น
ตัวไหนก็ได้79ก็ได้7ก็ได้มันอยู่ในตัวเดียว
นั่งคุยกันเหมือนออกเลขเองเลยนะครับเหมือนกับเราเป็นกองสลาก
บอกกันถึงได้แล้ววะพูดดิ
เลขธูปนะครับ201นะครับ
1เป็น7ก็ได้
1เป็น7นะครับ1กับ7ตัวเดียวกันนะครับใครที่งบเยอะก็แปลงเล่นเอานะครับอย่าลืมตัดเล่นด้วย
มันตรงเลขตัววันนี้เรา70 72
แม่นครับถ้าตัดเล่นนี้จะตรงกับเลขใบแนวทางบอลเลยนะครับใครที่ยังไม่เห็นใบแนวทางนะครับฝากกดติดตามเพจบอลด้วยนะครับวันนี้ส่วนมากคนจะมาจากไลฟ์สด อาจารย์น็อตนะครับเพราะว่าอาจารย์น็อตแชร์ให้นะครับ เดี๋ยวจะให้แคปใบแนวทางนะครับเดี๋ยวจะให้แคปใบแนวทาง ล่าง92ค่ะอาจารย์น็อตบอกว่าให้มาล่าง92ก่อนนะครับเดี๋ยว97ค่อยมาบน อบอลเลขทูปพี่ตาม082เราไป ออกออมสิน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวให้คนไปติดตามเพจก่อนเพราะว่าถ้าให้ใบแนวทางแล้วคนออกหมด
โอเฟนนะ
อันนี้เพจบอลนะครับใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ 1,700 คนดูนะครับฝากไปกดติดตามนะครับอันนี้เป็นเพจหลักนะครับ เพจหลักของบอลนะครับเพจจริงผู้ติดตาม 73,000 คนนะครับ 73,000 คนนะครับถ้าน้อยกว่านี้ปลอมนะครับ เพจปลอมออนน็อตก็มาหลายแท่นะครับเยอะนะครับ
เออคนบอกว่าเจ็ดมันหก
แคปหน้าจอนะครับฝากไปกดติดตาม
โดน เอากันได้ 20 นาทีนึง
แมน ได้เลยค่ะนะครับ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอฝากไปกดติดตามเพจด้วยนะครับหรือท่านใดที่จะมาวังปู่อนันตนคราชนะครับด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ location นะครับแผนที่นะครับกดตรงนี้สามารถเดินทางมาที่วังปู่อนันตนคราชได้เลยนะครับ หรือไม่ก็มาตามนี้เลยนะครับ นี่ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ ตามที่อยู่หน้าเพจนะครับเช็คอินนะครับ ติดตามอยู่ในเพจแล้วค่ะนะครับนี่ไปแนวทางนะครับ72 77 76นะครับนี่สวยมากนะครับ76 72ฟัน79นะครับฟัน79ถึงหน้าบ้านเลยค่ะนะครับ location ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แคปหน้าจอมานะครับแคปหน้าจอนะครับเลขออนอตตี้อันทุกตัวค่ะนะครับของอาจารย์น่าจะ อันนะครับ เพราะว่าเข้าติดมากนะครับ จังหวัดเหรอของไง จังหวัดเหรอวะเขาติดกัน
13งวดเขา12แต่ว่าบ่ได้นับตัวไอ้ก็นับงวดนี่น่าจะเป็นนี่ละ1พฤศจิการุด1 16พฤศจิกาเขา1ธันวาเขา16ธันวาเขา16ธันวาอะไรอย่างวะ16ธันวาแล้วก็30 ธันวา
30 แม่น
งวดนี้จะเป็นงวดที่5
งวดนี้จะเป็นงวดที่5 สวัสดีครับเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ
ครับเพราะว่าไอ้บ่ได้นับตอนมันหลุด0 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ผ่านงวดเดียว 0 ล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ว่า มีลูกศิษย์ส่งคลิปมาว่าเขาสั่งลมเก่า
บ่
เจ้ามือใหญ่ ลูกศิษย์ได้ซุ้มใคร